Hi สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับ iiamearng Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเอิงจะมาพูดเรื่องสั่งของส่งของไปที่มฟลเนี่ยต้องใช้ที่อยู่ไหนนะคะ สำหรับคนที่อยู่หอในนะคะ ก็จะใช้ที่อยู่นี้เลยค่ะ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงสามสามสามหมู่หนึ่งตำบลท่าสุดอำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะคะห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์เนาะก็จะใช้ที่อยู่นี้เลยนะคะ ก็สมมติถ้าเป็นขนส่งเอกชนเนาะอาจจะวงเล็บข้างหลังก็ได้ว่าเป็นหอไหนหอไหนเนาะซึ่งเอิงไม่แน่ใจว่าแต่ละหอเนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าอย่างตอนที่เอิงอยู่สักทองสามใช่ไหมทุกคน พี่คนส่งของอ่ะเขาก็จะมาตั้งไว้ที่หน้าหอให้นะคะ แต่จริงๆแล้วหอไม่อนุญาตให้ตั้งนะทุกคนแต่เหมือนแบบว่า
ขวางจนแบบว่าเป็นที่ตั้งให้อะซึ่งเออเออไม่รู้ว่าตอนนี้เขาแบบอนุญาตให้ตั้งหรือว่าหออื่นอนุญาตให้ตั้งหรือเปล่านะคะ
ส่วนคนที่อยู่หอนอกเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเพราะว่าจะใช้ที่อยู่ของหอนอกของตัวเองเลยเนาะ โอเคสรุปง่ายๆเลยนะคะทุกคนสำหรับคนที่อยู่หอในนะคะ ใช้ที่อยู่นี้ได้เลยค่ะ ส่วนสำหรับคนที่อยู่หอนอกเนี่ยก็ใช้ที่อยู่ของหอตัวเองได้เลยนะคะ หรือว่าสะดวกที่จะเข้ามารับไปรษณีย์มอก็ใช้ที่อยู่มอได้เลยค่ะ ตามนั้นเลยนะคะทุกคนพูดมายาวมากสรุปก็คือแค่นั้นเลยนะคะ ส่วนของไปรษณีย์นะคะ ก็จะมีเว็บนี้นะคะ เอาไว้เช็คพัสดุ ของเรานะคะว่ามาถึงหรือยัง สมมุติถ้าของเราเนี่ยมาถึงวันนี้ตอนเช้าเราก็จะรับพัสดุได้อีกทีตอนบ่ายสามนะคะ ถ้าแบบมาถึงเมื่อวานเราก็สามารถรับได้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ต้องจดเลข tracking นะคะ แล้วก็ยื่นพร้อมกับบัตรประชาชนไปให้ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่ไปรษณีย์นะคะ จุดรับของเนาะซึ่งมันสะดวกมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าเป็นขนส่งเอกชนเนาะ พี่เขาอะพี่คนส่งของเขาก็จะโทรมาก่อนว่าเออมีของมาส่งนะ สะดวกรับที่ไหนหรือให้ตั้งไว้ที่ไหนบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนใหญ่ที่แบบว่าพี่เขาจอดรถนะคะ ก็จะเป็นช่วงดีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นทางที่แบบว่าเข้าออกเข้าออกหรือไม่ก็เอ็มอะไรตรงนั้นนะทุกคน ไปรษณีย์ตั้งอยู่ระหว่างในมอและนอกมอ คนที่อยู่หอนอกเนี่ยก็สะดวกที่จะมา ไปรษณีย์มอโดยที่ไม่ต้องเข้ามอด้วยนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าทุกคนมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ หรือว่า inbox มาถามเอิงได้เลยนะคะ ตามช่องทางนี้เลยนะคะทุกคน ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคนจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของวิดีโอถัดไปเนาะวันนี้ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย